ซึ่งสปทเองนะครับ เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่ ในการรับผิดชอบในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับเด็กและเยาวชนไทย ซึ่งผมคิดว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่จะทำให้นักเรียนไทย ได้เป็นนักเรียนที่พัฒนาถึงทักษะการทำธุรกิจและภาษาพัฒนาไปสู่ผู้การดำเนินงานธุรกิจระหว่างประเทศได้อย่างมีคุณภาพ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเองก็มีความพร้อมในการที่จะปรับปรุงหลักสูตร ร่วมกับ มหาวิทยาลัยกวางสี การเตรียมบุคลากรให้สอดคล้องกับแนวทางในการจัดการศึกษา รวมทั้งระบบบริหารจัดการอื่นๆ
通过该项目，我们希望充分利用中泰两国教育资源优势，培养出一批服务两国经贸的国际商务人才，为促进两国经贸合作共赢、关系亲上加亲做出贡献。最后，我相信在三方的共同努力下，该项目必将硕果累累，两国年轻一代也必会将中泰传统友谊发扬光大。
และในลำดับต่อไปนะคะ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของงานในวันนี้เลยนะคะ ขออนุญาตที่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู โครงการความร่วมมือทางการศึกษา หนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง สำหรับการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจจีนอาเซียน ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มหาวิทยาลัยสวนดุสิต และมหาวิทยาลัยกวางสีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านดรอัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดรพรชนิกแก้วเนตร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศและลูกค้าสัมพันธ์ และประธานหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจจีนอาเซียน ปฏิบัติการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต และศาสตราจารย์ดรฟ้านจั่วจุน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกวางสี ปฏิบัติการแทนอธิการบดี ได้จรดประกาศเพื่อลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ค่ะ
Good morning, teacher. I'm Thanachapon Wisetsuwan. I'm studying at ธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม in Pathum Thani province. My hobby in free time is watch a T V series, a Chinese, English, and Korean series.
How do you deal yourself with the emotion right now? It's like deal with the COVID nineteen.
So I have watched many series to make me feel better. <laughs>
嗯，刚才我听你说你还喜欢看韩文的电视剧，你还懂韩文吗？
嗯，懂一点点。
你你会为什么会懂韩文？你学过吗？
我不学过，但是我看多了呃韩文电视剧，所以呃看懂一点点。
อ่ะใครได้ PowerPoint บ้างแล้วไหนส่งหัวใจมาซินะคะอ่ะเรามาดูเลย นักทฤษฎีในปัจจุบันได้บอกว่าไม่มีทฤษฎีไหนดีที่สุด ครูเรียกกลุ่มไหนนะคะ กลุ่มนั้นแชร์หน้าจอนะคะ โอเคค่ะ ใครเนี่ยอนัญญารู้เห็นแต่ประตูหน้าต่างต้นไม้
อาจารย์เห็นสไลด์ เอ้ยอาจารย์เห็นแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้
เห็นเห็นแล้วค่ะ โอเค อ่ะ เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐาจันตุลังนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่งค่ะ วันนี้มานำเสนอธุรกิจคาเฟ่อเมซอนนะคะ มาเริ่มกันที่โอกาสและความท้าทายในอนาคตค่ะ
ค่ะ
คือการขยายธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้น เพิ่มความมั่นคง เจาะกลุ่มเป้าหมายให้หลากหลาย เพื่อเพิ่มยอดขายให้มากกว่าเดิม ซึ่งความท้าทายนะคะก็คือการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีที่ก้าวไกลค่ะ การเพิ่มนวัตกรรมใหม่ๆ และพัฒนาอยู่สม่ำเสมอ แต่ยังคงยึดหลักจุดขายของแบรนด์ไว้
หมวดคาบนี้จะให้เบฟร้องเพลงให้ฟังนะครูฟังเพลงที่เบฟส่งให้หมิงหมิงเราซื้อแล้วหมิงหมิงเราซื้อเอามาอวด
ขอต้อนรับสู่การบรรยายพิเศษ โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พบปะกับนักธุรกิจระหว่างประเทศ มุ่งเน้นการค้าจีนอาเซียนค่ะ
วันนี้นะคะทางเราได้รับเกียรติจากวิทยากรมืออาชีพ โดยคุณวนิดาดีพลงาม General Manager บริษัทไทยพัฒนา Frozen จำกัดค่ะ
เป็นการเล่าประสบการณ์ให้น้องๆฟังดีกว่าว่า เอ๊ะเราทำส่งออกมาเนี่ยเป็นสิบ สิบ ยี่สิบปีเนี่ยเรา <coughs> พบเจอเคสอะไรต่างๆมากมายนะคะ หลายอย่างก็ขออนุญาตโชว์ Product นิดนึงนะคะ คือต้องบอกงี้นะคะ สินค้าแต่ละชนิดที่เราทำอะค่ะ เราไปแต่ละประเทศ แต่ละประเทศจะมี regulation ที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางประเทศให้เข้าได้ บางประเทศเข้าไม่ได้เซินเจิ้นเนี่ยจะเป็นค่อนข้างจะเป็นเมืองหลักเลย กวางโจวเนี่ยเป็น port หลักที่จะเอาของจากเมืองไทยเข้าไป คือจะบอกงี้ว่าสินค้านะคะ ถ้า เราจับจุดได้อะขายเข้าร้านอาหารได้อะชีวิตก็มีชัยไปเกินครึ่งเหมือนกันแล้ว
คือพอดีที่ว่าหนูทำขนมอะค่ะหนูอยากจะถามว่าหนูสามารถไปดีลกับทางบริษัทเพื่อที่จะนำส่งออกได้ไหมคะ
สุดยอด
พี่วานิดาค่ะ คือพี่นำเออส่งออกไปต่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วหนูอยากทราบว่าถ้าเกิดว่าหนูอะสนใจ หนูจะได้ rate ของเท่ากับเออลูกค้าต่างประเทศไหมคะ หรือว่าจะได้ rate ของคนไทย
ในนามผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมพิเศษ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจจีนอาเซียน ขอกล่าวขอบพระคุณคุณวนิดาดีพลงามเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาบรรยายพิเศษทำให้พวกเราได้รู้ถึงกฎเกณฑ์ของการส่งออกให้แก่ประเทศต่างๆ รู้จักลู่ทางการหาโอกาสให้แก่ตนเอง และการใช้กลยุทธ์เทคนิคต่างๆ ในการดึงดูดลูกค้า ได้รู้จักว่า connection เป็นสิ่งที่สำคัญ ดิฉันและผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมพิเศษในครั้งนี้ จะขอนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้จากคุณวนิดาดีพลงาม ไปปรับใช้ในการทำงานในด้านต่างๆ และปรับใช้ในชีวิตจริง ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
We will invite representatives from various countries. The representatives from each country will present their country-specific report. Uh, next, uh, let's welcome five participants from Thailand.
尊敬的各位领导、各位老师，亲爱的同学们，大家早上好！我们是泰国双登西大学国立学院中国东盟国际商务专业的学生。
Good morning, teacher and classmates. We are students from Suan Dusit University, Thailand. In today's presentation, we will present about the development status of clean products and environmental protection in Thailand. I'm Silin.
I'm Suthasini. I'm Rachapapa.
I'm Ananya.
I'm Siri Yupa.
Today's growing demand for environmental friendly products. As a result, more natural raw materials are used for processing.
Next, second part, innovation development. To recycling and use of waste as raw materials, such as the carpet, and decompose as soundproofing carpet. Next, third part, key industry. Thailand main industry is an industry related to agriculture like weaving industry, food processing industry. In addition, industrial research, which will increase productivity, is also affect environmental resource.
Next, fourth, China Cooperation Proposal. C A T T C is China Science and Technology Cooperation Base, and it is National Technology Transfer Training Base recognized by the Torch Center of the Ministry of Science and Technology of China.
Six, to build a platform for China-ASEAN technology transfer information to promote innovation research sharing. Thank you for listening and watching. 谢谢大家。
Okay, thank you, the students from Thailand. And I was surprised that you speak very good Mandarin.
มาพบกับการไลฟ์สดนะคะ วันนี้ค่ะ พบกับหมิงหมิงเราซื้อเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อนะคะ แชร์ประสบการณ์เรียนม หก พร้อมปีหนึ่งไปกับหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียน แผนการเรียนที่สอง เพื่อเป้าหมายเรียนสองประเทศ รับสองปริญญา วันนี้นะคะ เราอยู่กับน้องหลินค่ะ น้องหลินรู้จักแผนการเรียนที่สองของหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนได้ยังไงคะลูก
รู้จักจากหนังสือพิมพ์ Daily News ค่ะ
ก่อนก่อนที่น้องหลินจะตัดสินใจสมัครเนี่ยน้องหลินศึกษาข้อมูลอย่างไรบ้างคะลูก
ไปหาเว็บไซต์ของมหาลัยอะค่ะ เพราะว่าก็เห็นมีมีทั้งวิดีโอ YouTube ต่างๆ แนะนำมหาลัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยทำให้หนูสนใจที่อยากจะเข้ามาศึกษาแล้วก็ได้ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากมหาลัยนี้ด้วยค่ะ
แล้วทำไมหนูถึงตัดสินใจสมัครคะลูก
ที่ได้ศึกษานะคะ คือได้รู้ว่ามีแผนการเรียนหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งที่ได้เรียนปีหนึ่งเรียนที่ไทย แล้วก็ปีสองปีสามได้ไปเรียนต่อที่จีนค่ะ แล้วก็ปีสี่กลับมาเรียนที่ไทยอีกปีหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่หนูสนใจคือปีสองกับปีสามที่ได้ไปเรียนต่อที่จีนค่ะ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยถึงหนูจะยังไม่เคยไป แต่ทำให้หนูรู้สึกแบบว่ามันเป็นประเทศที่น่าสนใจในการไปท่องเที่ยวมาก แล้วก็ไปนะไปศึกษาต่อค่ะ
หลายคนนะคะน้องๆที่ดูอยู่นะลูกนะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราเตรียมตัวอย่างไรนะในการเข้าศึกษาต่อหรือว่าในการสมัครสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมีการสัมภาษณ์นะคะ
ถ้าสมมุติว่าพี่จะสัมภาษณ์อย่างเงี้ย พี่ก็ต้องเตรียมตัวแล้วอ่ะเขาจะถามอะไรบ้าง อาจารย์จะถามอะไรบ้าง จะต้องแนะนำตัวยังไง จะต้องเผื่ออาจารย์จะถามแบบว่าอ่ะทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้จะตอบยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วแบ่งเวลายังไงนะคะเรียนม หก ไปด้วยควบคู่กับปีหนึ่งไปด้วยนะคะ
ก็วันธรรมดาหลังจากเรียนเสร็จคือหนูจะรีบทำงานของที่โรงเรียนสั่งให้เสร็จภายในวันนั้นเลยค่ะ หรือว่าถ้างานเยอะจริงๆก็จะทยอยมาอีกวันหนึ่ง แต่คือจะไม่พยายามให้มาถึงวันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์เราก็ต้องโฟกัสของมหาลัยอยู่แล้วค่ะ งานส่วนใหญ่ของ เอส ซี ยู อะค่ะ อาจารย์จะช่วยโดยการให้ทำงานเสร็จในห้องโดยปกติอะค่ะ ใช่เลยจะไม่ค่อยมีงานเหลือเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นงานกลุ่มงานอะไรงานอะไรต่างๆที่อาจารย์ให้ทำก็จะมีให้ discuss กันในห้อง แล้วก็ได้มาแบ่งกันว่าใครจะเป็นคนส่ง ใครจะเป็นคนเขียนค่ะ
ขอ how to เรียนภาษาจีนเข้าใจหน่อยค่ะ
ถ้าเวลาเราฟังเราไม่เข้าใจ เราฟังให้จบก่อน แล้วก็ พออาจารย์พูดจบปุ๊บถามอาจารย์เลยค่ะว่าอาจารย์ค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดเลยนะคะขออีกทีได้ไหมคะหรือว่าถ้าเราจับคำศัพท์ได้บางคำจดคำศัพท์นั้นเลยค่ะแล้วเราก็เอามาอ่านค่ะเราจะได้จำได้ค่ะ
ก่อนจากไปค่ะนะคะ ให้น้องหลินค่ะ ให้กำลังใจน้องๆนิดนึงค่ะนะคะ น้องๆที่จะสมัครเข้าเรียนนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
พี่อยากฝากอย่างหนึ่งไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าเวลาพวกหนูสัมภาษณ์พวกหนูไม่ต้องกลัวไม่ต้องเครียดเราซื้อน่ารักทุกคนเขาไม่ถามหนูแบบเขาไม่ถามคำถามยากๆหรอกพี่เจอมาแล้วไม่ไม่ยากค่ะนะสู้ๆแล้วมาเป็นครอบครัวของสวนดุสิตด้วยกันนะคะมีคำคมจะฝากค่ะ
ค่ะเอาเลยลูก
สวนดุสิตเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่แต่ทันสมัยนะคะ